หินทุกชนิดเนี่ยจะมีพลังค่ะ แต่ว่าก่อนที่คุณจะรับพลังเขาได้ ส่วนมากเราจะทำใจให้เราว่างก่อน เวลาคุณเครียดมาโมโหอารมณ์ก็หงุดหงิด ถ้าคุณมาดูหินเนี่ยมันก็จะเพลินในความสวยของเขา มันก็เป็นการดูดพลังไปแล้วคุณก็จะสบายขึ้น ถ้าสมมติเราเดินเข้าไปเนี่ยในร้านขายหินแล้วเกิดไปเจอหินก้อนหนึ่งแล้วเราหยิบขึ้นมา ทำไมคุณถึงหยิบ เขาเข้าหินเลือกคุณค่ะ คุณไม่ได้เลือกเขาค่ะไอ้พวกรายได้เนี่ยนะคะเราก็มีพื้นฐานนิดหน่อยที่จะสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ โดยที่ไม่จำเป็นต้องพึ่งหินอะไรพวกนี้ค่ะ แต่เราชอบค่ะ เราสะสมเพราะเราชอบ ดิฉันชื่ออารามศรีปุญญทิโลค่ะ มีอาชีพขายหินค่ะ พวกฟอสซิล หินสะสม พวกเล่นพลัง เปิดร้านมาประมาณสักเกือบหกสิบ ปีแล้วค่ะ ตอนแรกจะขายเป็นพวกจิวเวลรี่มาก่อน แล้วตอนหลังก็เปลี่ยนมาเป็นหินพวกฟอสซิล เพราะตัวเองชอบพวกนี้อยู่ แล้วเผอิญแฟนทำงานอยู่สถานทูตไทยที่ในอังกฤษมาก่อน ตรงกันข้ามเนี่ยมันก็จะมีพิพิธภัณฑ์เรียก Natural History Museum ในนั้นก็จะมีหินมีพลอยมีอะไรเยอะแยะ ว่างๆเราก็จะเดินเข้าไปดูค่ะ แฟนก็บอกว่าร้านจิวเวลรี่สมัยนั้นมันมีเยอะอะค่ะ ก็เลยอยากทำอะไรที่มันแปลกกว่าอันอื่นค่ะ ส่วนมากถ้าเมืองไทยเนี่ยนะคะ เราจะเน้นหนักไปทางฟอสซิลค่ะ ซึ่งไม่มีใครมี มีบางส่วนที่เราไปหาเอง บางอันเราซื้อมาจากเมืองนอก เพราะว่าธรรมดาเนี่ยเราจะไปอังกฤษทุกปี แล้วก็หินนี่เราก็จะมีเป็นพวกพลอยแร่ส่วนมากเราจะเน้นที่ผลึกธรรมชาติ ที่เขาเอาไปเล่นพลังสายมู ส่วนมากเขาจะเน้นไปทางธรรมชาติซะมากกว่าก็มีวันหนึ่งเราก็ได้อึไดโนเสาร์มา แต่เราก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไร ก็ไปหากรมทรัพย์เขาก็บอกว่าเป็นอึพอดีบางกอกโพสต์เนี่ยเขาสนใจเราเขาก็เลยเอาเรื่องเราไปลงเผอิญมันมี professor คนหนึ่งมาจากเนเธอร์แลนด์เขาขอร่วมงานกับเรา ก็เลยเอาอึไปพิสูจน์ที่เนเธอร์แลนด์ที่มหาวิทยาลัยยูเทคเราก็เลยรู้ว่าเป็นอึไดโนเสาร์จริงๆที่เขาพิสูจน์มาแล้ว อึมันเนี้ยนะคะ อันหนึ่งก็จะเป็น herbivore พวกกินผัก omnivore นี่กินแบบมนุษย์ คือกินทุกอย่าง herbivore กินที่เป็นเฉพาะสัตว์ ตอนที่เราได้เยอะบางส่วนตอนนั้นเราขายเพื่อทำธุรกิจ แต่ปัจจุบันนี้เราจะเก็บสะสมไว้เพื่อให้คนไทยภูมิใจและได้มาดูของเรา อุกกาบาตเนี่ยนะคะจะมีอยู่สี่ชนิดเขาเรียก meteorite อันนึงเนี่ยจะเป็นหินหินปนเหล็กและอันจะเป็นเหล็ก อันเป็นแก้ว แก้วอันนี้นะคะของคนไทยเจอเยอะ อันนี้เขาเรียก tektite มันก็เป็น meteorite อย่างหนึ่งแต่ประวัติเนี่ยมันน่าสนใจ ปัจจุบันนี้นะคะถ้าคุณไปดูพระพุทธรูปใหญ่ๆ ตาดำเอาสะเก็ดดาวทำค่ะ ตาขาวเป็นหอยมุก คนไทยนับถือมานานแล้วค่ะสะเก็ดดาวเนี่ย อันนี้ถ้าเราคิดว่าชีวิตเราเนี่ยอยู่ใต้อิทธิพลของดวงดาว ถ้าเรามีชิ้นส่วนของดวงดาวเนี่ยมันก็สามารถป้องกันเราได้ เราก็เลยชอบสะเก็ดดาวค่ะ คือตอนนั้นเราทำงานร่วมกับนาซาสามสิบ กว่าปีที่แล้ว คือไอ้สะเก็ดดาวเนี่ยมันเกิดจากการกระแทกของดาวหางตกลงมา ฝรั่งเขาต้องการจะหาหลุมที่มันกระแทกลงมา ตอนนี้เขาไปติดต่อกรมทรัพย์แนะนำให้มาหาเรา เพราะว่าเราเนี่ยสามารถที่จะสื่อสารกับเขาได้ แล้วเราก็รู้แหล่งว่าตรงไหนที่เราเจอมาเทคไทยที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ ยี่สิบสี่ กิโลค่ะ บางคนมาซื้อเพื่อแบบสะสมเอามาเป็น souvenir คือว่ามาเมืองไทยก็อยากได้ของไทย บางคนก็เอาไปรักษาโรคก็เอาไปขายต่อ เวลาไปเมืองนอกไปซื้อหินไปกับแฟน เราก็ดูดูไปมันคือเพลินแล้วก็ถามเขาว่าเอ๊ะทำไมไม่นี่หิวข้าวจังเลย เขาบอกนี่มันสี่โมงเย็นแล้วเที่ยงเธอยังไม่ได้กินข้าวเลย <laughs> ดูแต่หินนะคะชอบมากค่ะ เราก็ภูมิใจนะคะ บางอันเราก็เก็บสะสมไว้เวลาลูกค้าแบบแฟนประจำอะไรอย่างเงี้ยมา เราก็จะมาอวดกันว่านี่นะฉันมีแบบนี้อยู่มีไหมมันก็จะเป็นความภูมิใจของเราแล้วก็ของเขาคือบางอย่างเนี่ยถ้าเป็นของคนไทยเราเก็บเอาไว้ เพื่อให้เด็กมาศึกษาคนไทยมาศึกษาได้ภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองมี